กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ อยู่กับผมนายหนังตะลุง Channel ในวันนี้ครับพี่น้องครับ เชียบนานๆทีก็จริงๆนะมันบังเอิญมาก คือ เมื่อวันก่อนเนี่ยมันเป็นวันเกิดผมแล้วทีนี้เซอร์ไพรส์วันเกิดผมมากช่อง YouTube นี้ผมกะว่าจะเอาทำเล่นๆกินๆตำๆนะจะลองครบหนึ่งร้อย subscribe กับพี่น้อง ไม่รู้กูคิดได้ยังไงเนาะวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่น้องทั้งหลายครับ ไม่ว่าจะเป็นน้องนายน้องวิทย์สอนรอนศิลป์ก็ก็ช่วยมาช่วยอัดคลิปและเราทำคลิปให้นะแต่ต่อแล้วกันนะจุดแรกๆครับผมก็ไม่รู้อีโนอีเดเลยครับต้องขอขอบคุณครับต้องขอกราบงามๆครับผู้ติดตามครบหนึ่งร้อย subscribe นะ ผมสาบานเลยครับว่าคลิปต่อไปเนี่ยจะให้ดียิ่งขึ้นครับส่วนคลิปพูดคุยเรื่องเล่ากับนายหนังตะลุงครับผมยังไม่ทิ้งหายไปไหนครับมีคนถามมาเยอะมากว่าผมจะทิ้งไหมผมไม่ทิ้งหรอกครับผมคิดถึงคลิปนั้นมาก นะครับท่านผู้ชมครับ นะ ต้องขอฝากทีมงานในสาวๆจากทั่วจักรวาลด้วย ไม่รู้คิดได้ยังไงนะผมก็เป็น ส่วนหนึ่งของผู้บริหารกันนะครับนะเออ ครับท่านผู้ชมที่เคารพรักวันนี้ครับ กับผมต้องขอกราบขอขอขอบคุณครับเอ้เร็วๆนี้ครับพี่น้องครับอืมรายการแกะกล่องสุ่มหนังตะลุง อี พี ต่อไปมีแน่นอนครับพี่น้อง อี พี ต่อต่อไปครับตัก อี พี ต่อไปครับแกะกล่องสุ่มหนังตะลุงครับมีอยู่แล้วครับและส่วนมุกตลกกับนายหนังตะลุง อี พี ที่แล้วผมค้างเอาไว้ก็ไม่เป็นไรครับผมนึกมุกไม่ออกแล้วครับพี่น้อง ครับ ครับหากเป็นประโยชน์ให้ท่านใดท่านหนึ่งครับก็ต้องช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไอ้อยู่ระฆังนั้นด้วยนะครับนะ ครับเร็วๆนี้ครับจะมีโปรเจกต์ใหม่ล่าสุดด้วยนะ อืมเร็วๆนี้จะมีโปรเจกต์ใหม่ล่าสุดด้วยนะครับ นะ ต้องขอขอบคุณครับผู้ชมทั้งหลายครับสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ